안녕하세요 วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมฟรีที่โรงงานกิมจินะครับผมดูซิจะเป็นอันไหนเพื่อนแนะนำให้เป็นตัวนี้นะครับผมอะไรไม่รู้นะครับชื่อยี่ห้อฮวาอีทือฮาอิมนะครับผมซองสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนเอ๊ซองไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับมาเรามาลองแกะดูข้างในกันดีกว่ามันจะเป็นแบบไหนนะไหนดูซิ โอ้เป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับเบาๆนะครับผมไหนลองชิมหน่อยสิ อ่ะไปหนึ่งสองสามงับเข้าให้อืเป็นไงไอ้หนุ่มอือหือตาโตเลยโคตรอร่อยนะครับทุกคนข้างในจะเป็นไส้นมนะครับโคตรเข้มข้นเลยครับผมอร่อยที่สุดเท่าที่กินมาแล้วครับผมคุ้มค่าจริงๆเลยขนมที่ฟินที่สุดเท่าที่กินมานะครับผมขนมตัวนี้นะครับอร่อยจริงนะครับของเกาหลีเนี่ยแนะนำเลยครับถ้ามาเกาหลีให้ลองเลยครับผมตัวนี้แหละขนมตัวนี้เลยนะครับผมก็เลยแบ่งปันความอร่อยให้เพื่อนข้างๆนะครับเพื่อนบอกว่าอร่อยครับผมหอมนมมากๆนี่เพื่อนก็ชอบเหมือนกันครับผมยังไงโอปานาดอนก็ขอตัวไปเอาขนมเพิ่มก่อนนะครับบ๊ายบาย